ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของชีวิต การมีคนที่รักและห่วงใยอยู่เคียงข้าง สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ นี่คือเรื่องราวของผู้หญิงที่ต้องเผชิญกับมะเร็งเต้านม และชายผู้เป็นสามีที่ไม่เคยทิ้งเธอแม้สักวินาทีเดียว
ผู้หญิงอายุ 30 ต้นๆเนี่ยต้องตรวจเช็คมะเร็งเต้านมแล้วเราก็ไปตรวจเช็คดูแล้วก็เจอแจ็คพอตว่าเราเป็น จะให้เจาะให้เอาผลเนื้อไปตรวจเราก็บอกว่าไม่ทำคือเราไม่ต้องการทำตรงนั้นเลยเราเห็นคนที่เขาคีโมเนี่ยเราดูมันทรมานมาก
อื
<laughs> คือตอนนั้นแบบว่าตัดสินใจเลยคือไม่เอา
ม
ในระหว่างนั้นสามีของเธอได้มาเจอนวัตกรรม APCO
คุณชาญเอามาให้ทานนะคะคือเราก็บอกว่ายังไงก็ไม่ทันแล้วคือตอนนั้นเราดูแผลตัวเองเรา
เขาก็จะมองไม่เห็นไง
ยังตกใจเลยอะ
อ๋อ ครับ
เดินขึ้นบันไดไม่ไหวแล้วอะ
เดิน
ตอนนั้นพี่อ้อถึงขั้นว่าถอดใจว่า
ถอดใจแล้วถอดใจเดินไม่ไหวแล้วเนี่ยมันเหนื่อยยังไงก็ต้องกินเนี่ย ดีกว่าไม่ทำอะไร
ผ่านไปได้5วันแล้วขึ้นบันไดได้ขนาดนี้เขาเรียกว่าดีมากแล้วคุณชายบอกว่าแน่เห็นไหมขึ้นบันไดได้ขนาดนี้แสดงว่าได้ผล ก็มีไปตรวจเช็ควัดค่ามะเร็งเต้านมอยู่ บ่อยๆ
แล้วตอนที่ไปตรวจครั้งล่าสุดค่ามันบ่งชี้ยังไงบ้างครับพี่
อ๋อปกติฮะ
ก็คือตอนนี้ค่า CA 153ของพี่อ้อถือว่าเทียบเท่าคนปกติ
ใช่
ใช่
นอกจากรู้สึกดีขึ้นค่าบ่งชี้ต่างๆดีขึ้นด้วย
ค่ะ ดีขึ้นด้วยค่ะ
ดีใจให้กับพี่อ้อพี่ชาญมากๆที่วันนี้ได้กลับมามีชีวิตแบบปกติเลย
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันคุณอ้อมีคุณภาพชีวิตเป็นปกติมากว่า 11 ปีแล้ว สนใจโทร 1154